เขาเรียกว่าคืนข้อมูลนะตามหลักปิดทองหลังพระ การคืนข้อมูลก็คือข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วเอามาคืน เพื่อจะให้เราจะทำเป็นโมเดล เพื่อโมเดลตัวนี้เขาจะได้นำเสนอนำร่องให้กับ กลุ่มต่างๆที่ ได้กล่าวมาแล้วก็มีปรากฏไปด้วยมันจะมีกลุ่มที่เราที่จะต้องไปนำร่องอำเภอนำร่องประกอบไปด้วยอำเภอแม่จันแม่สายหนึ่งหนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มผลิตพร้อมกับเกษตรที่สูงจะเป็นคนรับ รับผิดชอบเป็นตัวหลักขับเคลื่อน กลุ่มที่สองก็กลุ่มอำเภอเวียงชัย ซึ่งนำโดยหัวหน้าพลชัย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร กลุ่มที่สามกลุ่ม ยุทธศาสตร์และสารสนเทศอำเภอพาน นำโดยหัวหน้ารณชัยชยะ กลุ่มที่สี่ก็ คือกลุ่มเราคือกลุ่มอารักขาอำเภอเมืองพร้อมด้วย อำเภอเมืองศูนย์พืชสวน อันนี้วิธีการก็คือ เอานำร่องไปก่อนทั้งชื่อว่าโครงการถ่ายทอดความรู้ผลิตปุ๋ยจากวัสดุ เหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อทดแทนการเผาเนี่ย จริงๆมันชื่อโครงการบูรณาการสิ่งแวดล้อมและสาธารณภัยกิจกรรมบริหารจัดการพื้นที่ทางการเกษตรและวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดปัญหาหมอกควันกิจกรรมส่งเสริมปุ๋ยอินทรีย์และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อลดการเผา สิบห้าถึงสิบสอง มีนาอันนี้จะเป็นตัวกิจกรรมโครงการที่ช่วยเสริมในการในโครงการพื้นที่นาปังเอาลองลองต่อไป พื้นที่นาปังนะฮะจากข้อมูลจิสด้าเนี่ยพื้นที่นาปังของอำเภอเมืองทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบหก ไร่ ข้อมูลณวันที่สี่ นี่คือในเขตนอกเขต อันนี้การคืนข้อมูลตัวนี้เนื่องจากว่าถ้าเรารอข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนี้นำโมเดลนำร่องเราจะไม่ออกเราต้องอาศัยข้อมูลจิสด้า ซึ่งข้อมูลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้เพิ่มเติมได้ อยู่ประมาณนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน หกร้อยห้าสิบหก ไร่ มีนอกเขตอยู่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ยี่สิบสอง ไร่ นอกเขตเออในเขตก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบห้า ไร่ อ่าต่อไป อำเภอเมืองเรามีครัวเรือนทั้งหมดอยู่ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน มีทั้งหมด สามร้อย เอ่อ สามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด แปลงเนื้อที่ก็อย่างที่เราพูดเมื่อกี้ อันนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า ปริมาณวัสดุเหลือทางการเกษตรที่เราคิดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัม ก็ สิบสอง ตัน ต่อไป จากการขึ้นทะเบียนนาปรังคบก ที่เป็นนาปรังนี่ก็มันจะมีทั้งหมดอยู่ อยู่ สาม สี่หมู่ รวมแล้วพื้นที่ ร้อยสิบสอง หมู่หนึ่งหมู่แปดหมู่อันนี้เฉพาะท่าสุดนะ ที่เราโมเดลมาท่าสุดก่อน ต่อไปน้อง แล้วเรามาดูที่จิตด้าเขาพูดถึงนาปรังของเรา ก็จะมีดอยลานท่าสายนางแลบ้านดูป่าอ้อโดนชัยแม่กร รวมพื้นที่ที่ขึ้นทบกอยู่ที่สี่ร้อยเออยังรวมยังยังไม่รวมต่อไปก่อนอ่ะ แม่ข้าวต้ม แม่ข้าวต้มเยอะกว่าเขานะหกพัน เก้าร้อย แปดสิบสอง ดินกกแปดพัน อ่าต่อไป ไม่สักก็มีอันนี้หลังจากที่เราทำทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเสนอโมเดลแบบนี้นะโมเดลแบบนี้เพื่อของท่าสุดเนี่ยเราเพื่อที่ เราก็จะ ให้น้องออมประสานกับทางร้านเนี่ยจะลักษณะก็คือ เราประยุกต์มาจาก การเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลที่ทำปุ๋ยอะที่มันเลื่อนได้อืม เลื่อนได้ว่าโอเคมีพื้นที่เท่านี้เราใช้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเช่นใช้ตรง อะไรนะที่เราหมุนได้นี่เนาะมันก็จะหมุนเป็น แบ่งเป็นอะไรนะข้างบนนี้ทำอะไร ขยายหน่อยได้ไหมไม่ได้ละ จะเล็กไปนะ
อัดก้อนจำหน่ายไถกลบ
เอออัดก้อนเอออัดก้อนจำหน่ายไถกลบ อาหารสัตว์ทำปุ๋ยเนี่ยอันนี้เราก็สามารถเลื่อนได้ปรับได้เราก็จะให้เป็นโมเดลของ ท่าสุดโมเดลมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่นะ นาปังเนี้ยประมาณใช่ไหม
ประมาณไว้ก่อน
อ่า ประมาณไว้ก่อนนะ หนึ่งพัน ไร่นะผ่องนะ
สรุปวันที่สิบห้าเดี๋ยวตัดยอดให้
สิบห้าตัดยอดก็เอาข้อมูลมาใส่อันนี้สิบห้านี้ได้กี่โมงอ่ะ